เดี๋ยวมาดูหลังเกมการชกครับโอ้ยผมหันกล่องผิดทาง ซุปเปอร์บอลต่อยยังซุปเปอร์บอลต่อยแล้วครับซุปเปอร์บอลชนะน็อกครับอ่ะ เสียวไหม
ไม่เสียว
ไม่เสียวมั่นใจในอาวุธ หนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็ชนะก็
มั่นใจในทีมงาน มั่นใจในผลงานของตัวเอง นะครับเอาจริงหมดยกเราก็น่าจะยังต่ออยู่ เห็นว่ามี 3-1 8-1 เลยยาวๆตอนท้ายๆนะครับแล้วเป็นไงวันนี้คู่ชกเป็นไงบ้างเขาเร่งขึ้นมาช่วงยก4อ่ะ
ก็ มีอาการตกใจนิดนึงครับไม่
ตกใจนิดนึงตอนเขาเร่ง
เพราะว่าไม่ได้ต่อยนานด้วย
ตอนแรกเหมือนเราจะชนะไปแล้วด้วยซ้ำในช่วงยก3แต่ว่าพอยก4มากลายเป็นมวยชิงดำซะงั้น คู่ชกเป็นไงเข้าเป้าวงใน
ก็ ผมเป็นมวยเข่าด้วย
เราก็ไม่กลัวแล้ววงในเราก็สู้ได้ นะครับแล้วมีลูกอื่นไหมวันนี้ที่น่าจะต้องกลับไปแก้หน่อยแล้ว
ก็มีจะต้องไปแก้ไขต่อ
เป็นไงทีมงานว่าไงสอนยังไงบ้างบนเวทีวันนี้
ก็ให้ตั้งรับอาวุธดีๆ
ดูเหมือนจะต้องแบบเหมือนแก้กันไปเรื่อยๆแก้กันไปเรื่อยๆเลย
แก้ยกต่อยก
แก้ยกต่อยกเลยนะครับโอ้ไฟนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณเสี่ยตูเสี่ยชัยครับแล้วก็ทีมงานส.โชคมีชัยเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับที่ช่วยกันดูแล
ครับผม
ก็ขอบคุณพี่เบลลุงชัยแล้วก็คนที่บ้านด้วย
พี่ ครับผม พี่จำได้คร่าวๆไฟก่อนนี้เราไปชนะใครมานะ
ที่เป็นกำลังใจให้ เสือคิมส.ศิรินทาครับ
เราชนะเสือกิมที่ราชดำเนินมา โอเคโอ้น่าติดตามมากครับผลงานของแก่นเหล็กส.โชคมีชัยครับถ้าไม่ใช้แก่นเหล็กส.โชคมีชัยใช้อะไรนะ
แก่นเหล็กปอพิกาเนตครับ
แก่นเหล็กปอพิฆเนศโอเคขอบคุณมากครับน้อง นี่ครับน่าติดตามครับเจ้าแก่นเหล็กครับ ก็จบเกมครับแก่นเหล็กส.โชคมีชัยชนะคะแนนศรีเพชรเอกเมืองนนท์ครับ เตรียมตัวติดตามไม่ได้ครับน้ำหนักต่อไปของแก่นเหล็กตอนนี้ก็108ก็กำลังดีแล้วนะครับน่า